ซึ่งกิจกรรมเนี่ยเราไม่ใช่ก๊อปเข้ามาทั้งหมดนะคะ เราจะเป็นเลือกกิจกรรมที่มันสอดคล้องกับผู้ป่วยอะค่ะ นะคะ อันนี้เปิดกล้องหน่อยสิจ๊ะ เพิ่งบ่ายเพิ่งบ่ายสองครึ่งไหนครูจะเสร็จแล้วเนี่ย เปิดกล้องหน่อย โอ้โห ปีหนึ่ง น่ารักมาก เมื่อเช้ามีปัญหาด่วนเขาซึ่งเขาเพิ่งเขาเพิ่งส่งข้อมูลมาให้ว่าต้องพาหลานไปรายงานตัวครูก็เลยขยับเวลาออกมาสักนิดนึง ไม่ได้กระทบนักเรียนมากใช่ไหม ใช่ไหมหัว <laughs> โอเค นักเรียนงานครูเป็นแบบนี้ค่ะ ห้องสมุดเราเปิดไหม นักเรียนลองทำสักหน่อยไหมคะ นักเรียนลองทำสักนิดนึงครูว่านะคะ ครูให้นิดเดียวเอง ไม่ต้องก้ม ศุภกิจมาก่อนเพื่อนเลย เดี๋ยวครูจะให้รางวัลศุภกิจกับธนกิจอยู่นะ เวลาเปิด วิดีโอเนี่ยโผล่มาก่อนเพื่อนเลย ขยันมาก นักเรียนที่รัก ถ้าคุณไม่ใช้เล่มนี้ คุณก็เข้าไปใน อินเทอร์เน็ตก็สามารถหาข้อมูลได้ค่ะนะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวครูจะบอกว่านักเรียนมีการบ้านอะไร เดี๋ยวจะลดให้สักนิดนึง ลดพลังงานสักนิดนึงนักเรียนกลัวนักเรียนยาก นักเรียนเห็นหน้าจอของครูไหมคะ อ่าถ้านักเรียนตอบไปนี่อ่านักเรียนตอบไปนี่ได้นะคะ
เห็นค่ะ
เป็นการทบทวนนิดนึงข้อสอบครูจะมีประมาณแปดข้อนี่แหละค่ะ ครูอยากให้นักเรียนการถูกทั้งแปดข้อเลยค่ะ ครูว่ามันไม่ยากหัวข้อนี้ง่ายๆเนาะ ง่ายๆเลย ครูก็ถามตั้งแต่เรื่องของนันดาเนาะ นันดาคืออะไร ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลคืออะไร สิบสามโดเมนค่ะ มีโดเมนอะไรบ้างนักเรียนจำสักนิดนึงนะคะ แล้วก็การพยาบาลแบบองค์รวม หรือการดูแลแบบองค์รวมคืออะไร ตอบในใจได้ไหมเนี่ยตอนนี้ตอบในใจได้ไหม ครูว่าอันนี้อันนี้ง่ายแค่เป็นการทบทวน ข้อสอบออกตามนี้แหละลูก แต่สิ่งที่ครูจะให้ทำนี่คือข้อนี้นักเรียน เนี่ยนะคะครูจะให้กรณีศึกษา เป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ สโตรกนะ ชายไทย ชื่อนายสวิท นามสมมุติ รูปร่างผอม สูงอายุ หกสิบห้า ปี สัญชาติไทย นับถือศาสนาพุทธ สถานภาพสมรส อาชีพข้าราชการบำนาญ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี หนึ่งชั่วโมงก่อนมาโรงพยาบาลเป็นลมหน้ามืดนะ หกล้มศีรษะฟาดพื้นหมดสติ นักเรียน ที่เหลือไปอ่านเอาด้วยเนี่ย ไม่รู้จะให้ครูอ่านให้ฟังบางอย่างยังเธอจะไม่รู้เรื่องเดี๋ยวครูอ่านนิดนึงนะ ลูกชายลูกชายเล่าว่าผู้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงมา ยี่สิบ ปีค่ะ มีไขมันในหลอดเลือดสูง รักษาโดยการกินยาสองชนิด นะคะบ่นนอนไม่หลับมาสองวันและเครียดมากเลยวิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องภายในครอบครัว ประวัติในครอบครัวในบิดาผู้ป่วยเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและความดันโลหิตค่ะ การตรวจวินิจฉัยนะคะที่ได้รับขณะที่เข้าโรงพยาบาลก็จะมีเรื่องของการทำเอ็กซเรย์สมอง พบว่ากะโหลกศีรษะแตกร้าวนะคะนักเรียน ทำ ซี ที brain สมองเนี่ยพบว่ามี subdural hematoma มีเลือดออกในสมองสามส่วนสามคูณสี่เซนลูกก้อนขนาดก้อนอ่ะสามส่วนสี่เซนนะคะ คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็น subdural hematoma subdural มีเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองนักเรียน นะคะ การรักษาที่ได้รับนะคะต้องดูนักเรียนดูตรงนี้นิดนึงอาจจะไม่เข้าใจเพราะเรายังไม่ได้เรียน การรักษาที่ได้รับก็คือให้สารละลายทางหลอดเลือดดำนะคะ เป็นน้ำเกลือชนิด isotonic solution เนี่ย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันสไลด์ หนึ่งพันซีซี เวนดิบ ร้อยซีซี per hour เจาะเลือดเอาเลือดไปตรวจ ซี บี ซี ดูความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดง แล้วก็จองกรุ๊ปเลือดได้ทำการ cross match cross match ก็คือการจองเลือด ดูว่าเลือดเราเข้ากับ ของใครได้นะคะ ก็เอาเลือดของคนที่บริจาคมาให้เขาเรียก donor นะ จองเลือดไปสี่ unit นะคะ ขณะนั้นนะคะ ระดับความรู้สึกตัวลดลงนะคะ เขาก็เลยใส่ endotracheal tube เขาว่า endotracheal tube ก็คือใส่ท่อช่วยหายใจนะนักเรียนนะ ใส่ท่อช่วยหายใจทางปากต่อกับ Bird respirator ก็คือช่วงเครื่องช่วยหายใจที่เป็น pressure control นะคะ อัดลมเข้าไปเนาะ แล้วก็ส่ง ซี ที brain emergency ก็คือเร่งด่วนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ใส่ท่อสายปัสสาวะไว้นะฮะ ก็วางแผนเตรียมผ่าตัด craniotomy with remove clot blood ก็คือการผ่าตัดกะโหลกศีรษะเปิดกะโหลก เอาก้อนเลือดออกแล้วก็เย็บปิดนะเขาเรียก craniotomy นะคะ อันนี้ การประเมินภาวะสุขภาพนะคะ ก็คนไข้เราตรวจร่างกายแล้วพบว่าแขนขาอ่อนแรงลืมตาเมื่อเรียก Glasgow Coma Score อี สาม วี สาม เอ็ม สี่ อี สาม คือลืมตาเมื่อเรียกนักเรียน วี สาม ก็คืออะไรคะ พูดเป็นคำๆค่ะ เอ็ม สี่ ก็คือชักแขนขาหนีนะคะ เมื่อเจ็บเป็นการประเมิน Glasgow Coma Score ในภาวะ crisis ของคนไข้ค่ะ แล้วก็ ซี ที Brain พบว่ามี subdural hematoma ขนาด สามคูณสี่ รูม่านตามีขนาด สี่จุดห้า รูม่านตานะคะ การมีปฏิกิริยาต่อแสงเป็นการประเมินการทำงานของระบบประสาทค่ะ นะคะ มีปฏิกิริยาค่อนข้างช้านะคะ มีแผลแตกเลือดออกที่ศีรษะ อุณหภูมิร่างกาย สามสิบแปดจุดห้า องศา ชีพจร ห้าสิบ ค่ะ ต่ำกว่าปกติ ปกติ หกสิบถึงเก้าสิบ เนาะ หกสิบถึงหนึ่งร้อย อัตราการหายใจ ยี่สิบ นะคะ ปกติอยู่ ความดันโลหิต หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ แปดสิบ นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า pressure ตรงนี้นะ pulse pressure กว้างนะคะ จะพบในคนไข้ที่มีปัญหาระบบประสาทนะคะ เอาเลือดไปตรวจดูความเข้มข้นของเลือดเนี่ย ความเข้มข้นของเลือดที่เรียกว่าฮีโมโกลบินเนี่ยได้แปดกรัม ฮีมาโตคริตยี่สิบห้าค่อนข้างต่ำกว่าเกณฑ์ปกตินะคะ แล้วก็มี white blood cell หนึ่งหมื่นสองพัน เซลล์ อันนี้ปกติอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะคะ หายใจสิบสี่ครั้งนะคะ หายใจค่อนข้างช้า ปกติเราหายใจประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ครั้งนะคะ หายใจช้าไม่สม่ำเสมอ มีเสียงคืดคาด มันมีเสียงเสมหะนะคะ ฟังเสียงปอดนะคะ หายใจเบา มี secretion มาก ใส่ endotracheal tube with ventilator mode นะคะ ซี เอ็ม วี นะคะ อันนี้ไม่เป็นไร นักเรียนไม่รู้ไม่เป็นไร ออกซิเจน sat เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลายมือซีดเย็น capillary refill มากกว่า สาม วินาทีอยู่ค่ะ ทางด้านจิตใจนะคะ กับด้านสังคมเนี่ย ผู้ป่วยมีลูกสามคน มีหลานสามคนภรรยา และลูกถามว่าเป็นอะไรมากไหม ไม่ทราบว่าจะฟื้นหรือหายเป็นปกติหรือไม่ จะเดินได้เหมือนเดิมหรือไม่ เป็นคนรักครอบครัวลูกหลาน มีคนรักและให้ความเคารพมากนะคะ จากการ assess คนไข้แล้วนะคะ ปัญหาที่พบก็มีเรื่องของรูปแบบการหายใจไม่มีประสิทธิภาพเนื่องจากบาดเจ็บที่สมอง การขับเสมหะไม่มีประสิทธิภาพเนื่องจากภาวะหมดสติจากการบาดเจ็บที่สมอง การกำซาบเนื้อเยื่อสมองไม่มีประสิทธิภาพเนื่องจากสมองบวม เสี่ยงต่อการติดเชื้อจากผิวหนังสูญเสียหน้าที่ ภรรยามีความโศกเศร้าจากการ จากกลัวต้องสูญเสียสามีอันเป็นที่รัก นักเรียนการบ้านของครูเนี่ยครูให้ข้อห้าค่ะ นะคะในข้อห้าเนี่ย จาก case study นะคะ ให้นักศึกษาเลือกข้อวินิจฉัยทางการพยาบาล มาสองข้อนะคะ แล้วก็วางแผนในการดูแลผู้ป่วยรายนี้ ส่งครูเฉพาะแผ่นนี้ก็ได้ค่ะ สองข้อพอไหม ตอบเร็ว พอเนาะ เดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปเฉพาะตัวนี้แล้วกันนะคะ ตัวข้างบนนักเรียนน่าจะตอบได้อยู่มันง่าย มีคำถามไหมครับ <laughs> ไม่หรอก ก็จะดูความเข้าใจ เราก็ไปหาข้อมูลมาใส่แค่นั้นเองลูก ครูวินิจเห็นไหมครูวินิจฉัยให้เรียบร้อยเลย กังวลเหรอ อ๋อจะอ๋อจะเป็นสถานการณ์มาบ้างเล็กน้อย แล้วก็จะถาม ถ้าคุณเขามันก็อยู่ในกรอบของอ่าหัวข้อนี้แหละ ครูไม่ถามไปไกลหรอก ครูก็สอนหนึ่งบวกหนึ่งครูก็ต้องออกหนึ่งบวกหนึ่ง ไม่งั้นจะเป็น อ่า สองบวกศูนย์อะไรเนี่ย ได้ผลลัพธ์มันเท่ากัน ก็คงจะไม่ออกเป็น หนึ่งคูณสองอะไรทำนองนี้ <laughs> ง่ายอยู่ง่ายอยู่ หัวข้อนี้ทบทวนนิดนึง การบ้านอาจารย์อ้อให้ได้ทำกันหรือยังคะ ใครอยู่กลุ่มครูบ้างคะ
การบ้านอะไรอ่ะ
แบ่งกลุ่มมาแล้วครับอาจารย์
ใช่ใช่ใครอยู่กลุ่มครูบ้างใครยกมือสิจ๊ะวัดสันนะคะใครได้วัดสัน
อลิสาค่ะ
เออใครได้วัดสันนะคะกรุณาถ้าจะให้อ่าครูเป็นที่ปรึกษาก็ทักมานะถ้ามีปัญหาทักมาทักมาได้เลย
รับทราบค่ะอาจารย์
ค่ะโอเคไม่มีคำถามไหมคำถามครูสักหนึ่งหรือสองคำถาม
อาจารย์ครับเวลานำเสนอเขียนชาร์ตใช่ไหมครับอาจารย์เขียนเป็นใส่กระดาษชาร์ตแผ่นใหญ่แล้วก็นำเสนอเหรอครับเลยยังไงครับ
เอาตามที่เราเข้าใจเลยลูกเราอาจจะทำชาร์ตใหญ่ๆทำชาร์ตใหญ่เสร็จแล้วเราก็อาจจะถ่ายรูปใช่ไหมคะหรือจะนำเสนอเป็น PowerPoint ก็ได้ค่ะแล้วแต่รูปแบบคุณเลยเด็กสมัยใหม่ก็ค่อนข้างทันสมัยและเทคโนโลยีอยู่แล้วเธอบางคนเก่งกว่าครูด้วยซ้ำไปเขาจะดูเรื่องของว่าคุณความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีไหมนะคะเป็นการวัด summary ค่ะลูกสุดท้ายเพราะเราเอาไปใช้จริงๆก็จะมีเรื่องของที่แบบแผนของกอร์ดอนนะคะที่เราใช้กันตอนนี้นันดาก็เป็นรูปแบบของข้อวินิจฉัยที่เป็นสากลที่เรามาใช้เป็นรูปแบบเฉยๆแต่ก่อนมันมีปัญหาว่าเอาเซตปัญหาแบบนี้สถาบันนี้เซตปัญหาแบบนี้สถาบันเซตนี้เซตปัญหาแบบนี้มันไม่เหมือนกันมันก็เกิดการโต้แย้งกันว่าคนไข้มีปัญหาอันเดียวกันไหมอย่างเช่นบางที่ก็จะบอกว่ามีภาวะติดเชื้อเนื่องจากมีบาดแผลอะไรทำนองนี้บางที่ก็บอกว่ามีภาวะติดเชื้อเนื่องจากผิวหนังสูญเสียหน้าที่มันก็เลยเป็นอะไรที่ไม่ลงตัวในเรื่องของการเซตข้อวินิจฉัยเขาก็เลยมาเขียนให้เป็นมาตรฐานเฉยๆลูกของนันดาเนี่ยก็ไปใช้ได้เป็นกรอบ <coughs> มีคำถามไหมครับผมเรื่องอื่นล่ะเด็กๆค่ะเรื่องอื่นเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ใครยังใครเป็นโควิดยกมือขึ้นใครมีประสบการณ์เป็นโควิดแล้วเออเยี่ยมเยี่ยมรักษาไม่แน่
ไม่มีแล้วครับอาจารย์ ยังไม่มียอดครับ
<laughs> เราต้องรอดนะนักเรียนนะครูอีกสองสัปดาห์แต่พาพี่ขึ้นไปฝึกเนี่ยเสี่ยงทุกวันเลยคนไข้บางคนเนี่ยก็เป็นโควิดนะไม่รู้ตัวอีกแต่ก็ไม่ใส่แมสสิ่งแรกเราต้องรับผิดชอบ